สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับ กับการรีวิวเจ้าตัว Sony ZV-1 Mark II นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกข้อดีข้อเด่นหรือข้อแตกต่าง 10 ข้อของตัว ZV-1 Mark II นะครับ ถ้าเทียบกับตัว ZV-1 Mark 1 หรือตัว Mark แรกนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ตัวนี้มาให้ผมได้ทำรีวิวในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น content creator สายไหน ถ้าหาอุปกรณ์ หาไอเดียการซื้ออุปกรณ์ลองแวะเข้าไปสอบถามได้ครับ หรือ www.zoomcamera.net ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดที่ Future Park รังสิตครับ ลองแวะไปชมกันได้ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมใช้ตัว ZV-1 Mark II ในการถ่ายอยู่นะครับ ก็คือเจ้ากล้องตัวนี้นี่เอง ให้ดูคุณภาพไฟล์ก่อนนะครับ ว่าจัดไฟล์ถ่ายในห้องนะครับ ตัว ZV-1 Mark II นะครับ ตอนนี้ผมตั้งที่ f 2.8 เนาะ แล้วก็ Speed Shutter ที่ 1:60 ISO 400 ใช้ไฟห้อง 1 ดวง แล้วก็ไฟแบนอีก 1 ดวง LED นะครับ ในการส่องหน้าตัวเองลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง แสงสีคุณภาพไฟล์โอเคหรือเปล่าอ๋อแล้วก็ถ่ายเป็น HLG นะครับ แล้วเดี๋ยวไป grading สีแบบใส่ LUT ง่ายๆของคุณจิน DHR ทีเดียวจบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุณภาพไฟล์ถ้าเทียบกับตัว Alpha 7 Mark III นะครับ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ทีนี้มาเข้าในเรื่องของความแตกต่างหลักๆก่อนครับ เจ้าตัว ZV-1 Mark II กับ Mark 1 ต่างกันยังไงบ้างนะครับ หลักๆเลยน่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลนส์นะครับ ถ้าเป็น ZV-1 Mark II ให้เลนส์ 18 มิลถึง 50 มิล f 1.8 ถึง f4 นะครับ ส่วนถ้าเป็น Mark 1 จะเป็นเลนส์ 24 70 นะครับ ตัวนี้คือความแตกต่างหลักๆของเลนส์เนาะ หลายคนที่เคยซื้อไปเพื่อไปถ่าย Vlog นะครับ พอเปิดกันสั่นที่เป็น Active แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันแคบไปนิดนึงสำหรับเจ้าตัว Mark 1 Mark II ก็ให้มาเต็มที่เลยครับ 18 มิล อันนี้กว้างเหลือเฟือเลย ถึงแม้ว่าจะเปิดกันสั่นแบบ Active ก็ตามที อันนี้คือข้อแตกต่างหลักๆข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่ 2 ข้อแตกต่างครับก็คือว่าเดิมเนี่ยรูที่สำหรับติดขาตั้งด้านล่างนะครับ มันอยู่ใกล้กับฝาปิดแบตแล้วก็ memory มากเกินไปทำให้ถ้าเกิดติดขาตั้งเข้าไปเนี่ยเราเปิดฝาตรงนั้นนะเพื่อเปลี่ยนแบตเปลี่ยนเมมไม่ได้ ตอนนี้เขาก็เลยขยับออกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่คนละฝั่งกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะติดขาตั้งแบบนี้อยู่ก็ยังสามารถเปิดเพื่อเปลี่ยนแบตหรือเปลี่ยน memory ได้นั่นเองครับ อันนี้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ส่วนที่เหมือนกันหลักๆ ส่วนนึงคือหน้าตาโดยรวมโดยเฉพาะด้านบนนะครับ พวกปุ่มต่างๆนะครับ พวกไมค์ตัวรับเสียงหรืออะไรของตัวกล้องเนี่ยหน้าตาคล้ายๆเดิมเลยครับเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มาจากตัว Mark 1 เพื่อมา Mark II ตัวเนี้ยนะครับก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะสามารถใช้งานกันได้อย่างสะดวกสบายอยู่แล้วแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์เด็ดที่แตกต่างจากตัว Mark 1 นะครับเจ้าตัว Mark II เนี่ยจอเป็นทัชสกรีนแบบเต็มระบบ นะครับเต็มระบบคือ Touch เพื่อ Tracking Touch Focus นะครับ Touch เข้าเมนูต่างๆได้ปรับตั้งค่าต่างๆได้จากตัวจอเลย ที่สำคัญอีกอย่างคือกดเพื่อถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งจากที่จอก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกมากๆเลยครับ ข้อต่อมาครับตัวจอสามารถ flip ได้ นะครับ flip ออกมาถ่ายได้เนาะแล้วก็ปรับมุมองศาต่างๆ ได้ไม่ต้องคอยเหลือกตาขึ้นเหลือกตาบน อันนี้เราสามารถปรับจอได้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือพอเรา flip จอแล้วก็พับจอกลับเข้าไปโดยเอาด้านจอเนี่ยเข้าด้านใน จะเป็นการปิดเครื่องโดยอัตโนมัติ นะครับ อันนี้ข้อดีคือว่า 1 เราไม่ต้องคอยกดปุ่มอยู่เนาะข้อ 2 คือป้องกันรอยขีดข่วนนะครับที่หน้าจอด้วยเหมือนกัน เพราะเราเก็บแบบนี้ปุ๊บจอจะหลบเข้าไปอยู่ด้านในนะครับแต่ต้อง make sure ว่าด้านในไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเพื่อไปทำให้จอเป็นรอยนะครับ อันนี้ต้องดูนิดนึง แล้วพอจะเปิดก็ง่ายๆครับ flip จอกลับออกมา ก็เป็นงานเปิดเครื่องเลนส์ก็ยื่นออกมาพร้อมใช้งานได้เลย อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ น่าจะเหมือนกับตัว ZV-E10 นะครับ น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ตัวนั้นก็มีเหมือนกัน ข้อดีต่อมาครับของกล้องตัวตระกูล ZV-1 เนาะตัว Mark II ตัวนี้คือน้ำหนักเบา 200 กว่ากรัมไม่ถึง 300 กรัม แล้วก็ขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับ ตอนปิดเครื่องเนี่ยเลนส์มันไม่ยื่นเนาะตัวมันก็นิดๆเดียวเองครับ พอกับประมาณอาจจะมือถือเครื่องนึงนะครับอยู่ในฝ่ามือได้แต่ความหนาจะมากกว่านิดหน่อยทำว่าก็น่าจะใส่กระเป๋าแล้วก็พกพาได้ค่อนข้างสะดวกไม่เป็นที่เตะตาอยู่ดี ถึงแม้จะมีขาตั้งเล็กๆ อีกสักอันหนึ่งเพื่ออำนวยความสะดวกผมว่าก็โอเคนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ZV-1 Mark II เนื่องจากว่าเป็นกล้อง Compact Sensor 1 นิ้วนะครับเลนส์มาเลยตัวเลยเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ บางคนอาจจะชอบ เพราะว่าไม่ต้องคอยพกเลนส์หลายตัวมีเลนส์ตัวเดียวนะครับกว้างสุด 18 มิล เริ่มต้นที่ f 1.8 เลยด้วยซ้ำถ้าเราจะหาเลนส์กล้องที่มาเปลี่ยนเลนส์ได้ระดับนี้เนี่ยราคาต้องขึ้นไปเยอะนะครับทั้งขนาดทั้งน้ำหนัก ก็มีอีกหลายสิ่งที่ต้องตามมาแต่ตัวนี้ให้มาแบบครบๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ความสะดวกสบายตัวนี้ได้หมดทั้งเรื่องน้ำหนัก เรื่องการใช้งานเรื่องการพกพา แล้วก็เลนส์ที่ให้มาระยะตั้งแต่ 18 ถึง 50 พร้อมกับ f 1.8 ถึง f4 เลยนะครับ การถ่าย vlog นะครับสำหรับกล้องตัวนี้ก็สะดวกมากๆครับ เพราะว่า 1 คือจอ flip ได้ เลนส์มุมกว้างมีกันสั่น Active ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างครบละสำหรับการ vlog ที่สำคัญอีกอย่างนึงคือตัวไมค์ที่ให้มาแบบ 3 แคปซูลด้านบน สามารถปรับ directional ได้ด้วยนะครับ ว่ารับด้านหน้า รับด้านหลัง รับรอบทิศทาง หรือปรับเป็น auto นะครับก็คือการปรับเป็น auto เนี่ยไม่ว่าเราอยู่ด้านไหน มันก็จะปรับไปรับเสียงทางด้านนั้นโดยอัตโนมัติให้เราเอง อันนี้ก็สะดวกมากๆเลยเหมือนกันครับ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องการปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้ให้กึ่งกึ่ง Pro มาเลยนะครับ S-Log มี HLG มีสามารถถ่ายเพื่อเอาไป grading สีต่อได้นะครับ มี S-Cinetone นะครับเหมือนรุ่นพี่ตัวใหญ่ๆเลย อันนี้ก็เป็น 24 frame per sec แล้วก็ crop บน crop ล่างให้เราถ่ายภาพแบบ S-Cinetone ได้ เลือกสีเลือกโทนได้ต่างหากนะครับ แล้วก็มี Picture Profile ให้เลือกเล่นอีกหลายรูปแบบมาก ๆ เลยครับ มี VV VV2 มี FL มีอะไรต่ออะไรคือหลายฟังก์ชันมากๆ ลองไปเลือกดูกันได้ครับว่าเราชอบสีแบบไหน อันนี้สามารถถ่ายแล้วก็จบที่หลังกล้องได้เลย ไม่ต้องคอยไปเข้าคอมเพื่อปรับแต่งเพิ่มเติม เอาแค่ไปตัดต่ออย่างเดียวก็ได้นะครับ หลายๆคนน่าจะถูกใจกับฟังก์ชันนี้มากๆเลย แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาครับ Product Showcase อันนี้น่าจะเป็นขวัญใจของสายรีวิวนะครับ เพราะว่ามันสะดวกมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะยื่นของเข้ามาเราต้องเอามือปิดหน้าเนาะ ไม่ให้มันเห็นหน้าเราใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ด้วยอะไรดี อ่ะ ยกตัวอย่างด้วยเลนส์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันยังจับหน้าผมอยู่เนาะ นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างให้ดูนี่ มันยังจับหน้าผมอยู่นะครับ ยื่นเข้ามาแล้ว ผมต้องปิดหน้า ปุ๊บ มันจะมาโฟกัสที่เลนส์นะครับ เอาลง มันก็จะกลับมาโฟกัสที่ตัวหน้าผมเหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิด Product Showcase นะครับ ก็คือการกดปุ่มรูปถังขยะที่กล้องนั่นเอง อ่ะ อันนี้ผมเปิด Product Showcase แล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง สมมติว่ายกขึ้นมาปุ๊บ เข้าเลยเห็นไหมครับ ไม่ได้มาอยู่ที่ตาผมแล้ว เข้าตรงนี้เลย เอาลงกลับมาที่หน้าผม ขึ้นปุ๊บ เข้า เห็นไหมครับ ของเดิมถ้ายกขึ้นมาแล้วยังเห็นหน้าผมเนี่ย โฟกัสจะจับอยู่ที่หน้าเนาะ ตอนนี้ถ้าของอยู่ข้างหน้าปุ๊บ มันจะมาจับที่ของตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ 28 f2 ของ Sony เลนส์ตัวแรกที่ผมซื้อติดกล้องมาเลย แล้วก็ถ่ายสวยถ่ายสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ เอาลง ก็มาโฟกัสที่หน้า ขึ้น เห็นไหมครับ ได้เลย ก็เอาลง อ่ะ อันนี้คือ Product Showcase อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นขวัญใจสายรีวิวเลย ผมว่าสะดวกมากๆ ไม่ต้องคอยมายกมือบังกันแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วของ Sony เขา แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือความไว ความแม่นยำเชื่อถือได้ตามสไตล์ Sony เลยครับสำหรับตัว Product Showcase ตัวนี้ แล้วก็ต่อมาครับสำหรับสาย Live Stream ตัวนี้สามารถ Live Stream ได้ด้วยสาย USB-C เส้นเดียวนะครับ ต่อเข้าคอมเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับ จะไลฟ์ด้วยอะไรอย่าง OBS อย่างเงี้ย ก็เปิดผ่านเข้า OBS แล้วก็ไลฟ์สดได้เลย อันนี้ก็สะดวกมากๆเลยเหมือนกันครับ ไม่ต้องมาต่อผ่าน capture นู่นนี่นั่นอะไรละ ต่อสายเส้นเดียว USB-C นะครับ ก็สามารถไลฟ์ได้เลยเนาะตัวนี้ สำหรับวันนี้นะครับ Sony ZV-1 Mark II ก็ประมาณนี้ ใครที่มีข้อสงสัยมีคำถาม ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึง ส่วนใครที่อยากติดต่องานรีวิวสินค้านะครับ ก็รายละเอียดต่ออยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงฝากด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับปั๊บไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย